พบกันเสร็จปุ๊บเนี่ยตัวตัวพระเอกเนี่ยรู้สึกคลั่งรักคลั่งรักนายเอกมากอยากจะแบบอยากจะแบบจูบน้องทำอ่านั่นแหละ อะไรอะไรกับน้องเสร็จปุ๊บเนี่ยตัวน้องอ่ะแบบไม่เคยไงน้องไม่เคยก็เลยแบบไม่ยอม
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของฝ้ายนะคะ วันนี้ฝ้ายก็ขอออกมาเปลี่ยนบรรยากาศข้างนอก วันนี้ฝ้ายจะมารีวิวซีรีส์วายนะคะ ญี่ปุ่นมีชื่อเรื่องว่า Love on the Line ก็คือ story เนี่ยพระเอกกับนายเอกเนี่ยเขาได้พบกันโดยการที่เขาเดินบนเส้นบนถนนนะทุกคน ทุกคนเคยเห็นเส้นสีขาวบนถนนไหมที่แบบสมัยเด็กๆเราจะชอบเดินบนเส้นแล้วห้ามเดินหล่นเส้นนะทุกคน นั่นแหละเขาสองคนมีนิสัยที่เหมือนกันเว้ย แล้วเขาก็เดินมาเจอกันเป็นครั้งแรกเว้ย แล้วทีเนี้ยเขาก็เหมือนแบบช่วยกันอะเพราะว่าแบบเขามีความแบบความคิดที่แบบจินตนาการเหมือนกันใช่เปล่าว่าแบบถ้าเดินตกเส้นแล้วจะตกทะเลตกไฟตกโดนฉลามกินอะไรอย่างเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยมีคนแบบนี้เหมือนเราอยู่บนโลกใบนี้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเขาก็ได้เจอกันทุกวันทุกวันก็กลายเป็นแบบมายืนรอกันเว้ยยืนรอกันยืนรอกันแล้วก็แบบเริ่มมีความรู้สึกดีๆต่อกันซึ่งตัวพระเอกเนี่ยก็รู้แล้วรู้ตัวแล้วว่าตัวเองอะชอบนายเอกเออแล้วก็แบบนางก็แบบเหมือนแบบเหมือนแต่นางก็ยังดูแบบไม่ค่อยแน่ใจอะว่านี่คือเราชอบเขาจริงๆหรือเปล่าก็เลยแบบลองหายไปดูลองหายไปแล้วก็แบบเอ่อแล้วตัวนายเอกอะก็ดันแบบมาตามเว้ยว่าแบบหายไปไหนแบบทำไมทำไมไม่อยากเจอกันแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กลายเป็นแบบว่าอยากเจอสิอะไรอย่างเงี้ยเขาก็กลับมาเขาก็กลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งในช่วงนั้นแล้วตัวซีรีส์เรื่องเนี้ยเขาก็จะเล่าแบบเป็นตามช่วงอายุอะเนาะตอนที่เขาได้เจอกันเนี่ยตอนประมาณน่าจะประมาณอายุสิบเก้ามั้งใช่ตอนที่เขาเจอกันครั้งแรกใช่ไหมแล้วก็อุ๊ยไม่ใช่สิมันจำไม่ได้อะว่าอายุเท่าไรแล้วก็จะมีไต่ไล่เป็นช่วงอายุว่าแต่ละช่วงอายุอะเขามี story อะไรผ่านกันมาด้วยกันมาบ้างใช่ไหมแล้วก็จะมีช่วงอายุแบบสิบเก้า ยี่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสามอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบมีช่วงมหาลัยเขาเริ่มคบกันแล้วเริ่มคบกันเสร็จปุ๊บเนี่ยตัวตัวพระเอกเนี่ยรู้สึกคลั่งรักคลั่งรักนายเอกมากอยากจะแบบอยากจะแบบจูบน้องทำอ่านั่นแหละ <chuckles> อะไรอะไรกับน้องเสร็จปุ๊บเนี่ยตัวน้องอะแบบไม่เคยไงน้องไม่เคยก็เลยแบบไม่ยอมใช่ไหมนางก็เลยแบบตกใจเวลาพระเอกจู่โจมนางอะไรอย่างเงี้ยนางก็แบบหยุดนะฉันแบบยังไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็เหมือนแบบว่าพระเอกก็เลยแบบ เฮ้ย ก็เลยหยุดเว้ย แล้วก็เหมือนเขาก็ได้คุยกัน ใช่ไหม เขาก็ตกลงกันว่าแบบเนี่ยฉันยังไม่พร้อมนะ นู่นนี่นั่น อะไรอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายแล้วก็แบบ เออ คุยกันเข้าใจ แล้วก็นั่นแหละ แล้วก็คบกันแบบมายาวนานมาก ช่วงอายุพอเรียนมหาลัยจบ ตั้งแต่ช่วงหางาน แล้วก็ย้ายไปอยู่ด้วยกันเว้ยทุกคน พอเขาย้ายไปอยู่ด้วยกันอะ อยู่จนแบบในวัยทำงาน อยู่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนพระเอกอะมัน มันเหมือนโดนแบบแวดล้อมอะ แวดล้อมที่แบบผู้ชายต้องคู่กับผู้หญิง แล้วก็ต้องมีครอบครัว ต้องมีลูก อะไรอย่างเงี้ย เออ ทำให้แบบ แล้วที่บ้านก็พูดกรอกหูตลอดเวลาว่าแบบพระเอกเป็นเด็กดีนะ ทำตามที่แม่ต้องการตลอดเวลา แล้วก็เลยแบบว่าทำให้อยู่ๆพระเอกมันก็ฉุกคิดว่าเนี่ยอายุเยอะแล้ว เออ เราแบบต่างคนต่างไปมีชีวิตแบบปกติกันดีไหม อะไรอย่างเงี้ย ก็ไปบอกเลิกนายเอกของเรา ก็ทำให้นายเอกแบบเสียใจมาก แล้วเขาก็หายไปจากชีวิตเลย ตัวพระเอกเนี่ยก็ได้ไปแต่งงานกับผู้หญิงคนนึง ซึ่งผู้หญิงคนนี้ก็แอบชอบพระเอกมาตั้งแต่สมัยเรียนแล้ว เออ แล้วทีเนี้ยเหมือนแบบว่าพอแต่งงานไปใช่ไหม พระเอกก็เหมือนได้รู้ตัวเองว่าแบบมันไม่ใช่อ่ะ เขาไม่ได้รัก เขาไม่ได้รักผู้หญิงคนเนี้ย เออ เขาก็เลยทำกันหย่าแล้วก็เลิกกันไป แล้วก็เหมือนแบบ เหมือนแบบไปตามหานายเอกของเราอ่ะ เขาเคยสัญญากันว่าจะไปเที่ยวแล้วก็ไปดูแสงเหนือด้วยกันใช่ไหม เออ ทีเนี้ยพระเอกมันก็คอยตามหานายเอกมาแบบหลายปีแล้วเว้ย แล้วก็แบบสุดท้ายอ่ะมันก็แบบไปที่ไปดูแสงเหนือแบบที่ที่เขาเคยแบบจะไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็ได้ไปเจอกันที่นั่นเว้ย แล้วก็ดีกัน อืม แล้วก็กลับมาแบบแต่งงานกัน มีแหวนอะไรเรียบร้อย ครอบครัวยอมรับได้หมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย อืม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เขาด้วยนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย